สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราก็มาดูกันว่าใน Camtasia เนี่ยปรับสีอย่างไรได้บ้างนะครับ ในการจะปรับสีก็ไปที่ Visual Effect นะครับ ก็จะมี Color Adjustment Color L U T Color Tint นะครับ แล้วก็ Colorize ในการจะปรับสีนะครับ เริ่มกันที่ Color Adjustment ก่อน ในการจะปรับสีนะครับ เราก็ลาก Color Adjustment เนี่ยไปใส่ในวิดีโอ จากนั้นก็ไปปรับความสว่างความปรับสว่าง Contrast Saturation นะครับ ก็ปรับตามต้องการ อย่างเช่นวิดีโอที่เราถ่ายมาอาจจะมืดๆ หรือว่าสีไม่สดนะครับ อย่างเช่นเราไปถ่ายจากสมาร์ทโฟนสีอาจจะไม่สด เราก็มาปรับโดยการใช้ Color Adjustment นะครับ ก็มาดูตัวอย่างกันนะครับในการปรับเนี่ยครับ ภาพมันก็จะดูสดขึ้น ก็ก็อยู่ที่การปรับของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการปรับกับไม่ปรับเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็จะเห็นความแตกต่าง ในการปรับเนี่ยเราสามารถจะเก็บการตั้งค่านี้ไว้ได้นะครับ โดยการคลิกไปที่บวกเนี้ยแล้วคลิกโอเคไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นถ้าเราต้องการจะใช้นะ เราอาจจะปิดของเดิมไปก่อน ถ้าเราต้องการจะใช้ค่าที่เราเคยปรับเอาไว้นะครับ เราก็มาดูที่อ่าอันนี้ที่เราปรับเอาไว้ที่เป็นรูปคนก็คือการที่เราได้ปรับแม่แบบเอาไว้ เมื่อเราต้องการจะใช้นะครับ เราก็ลากมาวางแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Color Adjustment ถัดมาก็จะเป็น Color L U T นะครับ Color L U T เนี่ยก็คือจะเป็นแม่แบบของการปรับสีนะครับเมื่อเราต้องการจะปรับสีเราก็ลากเข้าไปใส่แบบนี้นะครับ เราสามารถจะหา Color L U T ของ Premiere Pro Vegas อะไรที่เขามีอยู่ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตพวกนี้เราก็เอามาใส่ได้นะครับ จากนั้นเวลาที่เราใส่ไปแล้ว เวลาที่เราเลื่อนเมาส์นะครับไปยังชื่อต่างๆ รูปแบบต่างๆเนี่ยวิดีโอของเราก็จะเปลี่ยนสีไป เมื่อเทียบกับไม่มีนะครับแบบนี้เราก็จะเห็นความแตกต่าง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการอารมณ์ประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Color L U T ถัดมาก็จะเป็น Color Tint นะครับ Color Tint แบบนี้ เราสามารถจะเปลี่ยนสีของสีสว่างกับสีมืดครับ เราก็ไปปรับแบบนี้ก็เทียบกันระหว่างปรับกับไม่ปรับนะครับ หรือเราอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่การปรับของเรานะครับ ถัดไปก็จะเป็น Colorize นะครับ เราก็สามารถจะเปลี่ยนสี แล้วก็ปรับค่าต่างๆที่เราปรับนะครับ ถ้าเราต้องการจะเก็บค่าไหนนะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่มบวกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาตั้งชื่อเอานะครับ แบบนี้ ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการปรับสีใน Camtasia นะครับ ว่ามีวิธีการปรับรูปแบบอย่างไรได้บ้างนะครับ